สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Cutie Kitchen ทุกท่านนะคะ พบกับมิ้นเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันเสาร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเมนูคอหมูย่างกันค่ะ ซึ่งรับรองว่าหลายๆคนได้ยินนะคะ จะต้องน้ำลายไหลแน่นอนค่ะ รวมถึงมิ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรานำเมนูพิเศษของคอหมูย่างมาให้นะคะ นั่นก็คือเมนูนี้ค่ะ เซตเบนโตะคอหมูย่างนะคะ เมนูนี้ค่ะน่ารักมูมิ่งเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสุขภาพของเราดีขึ้นค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะว่ามิ้นมีตัวช่วยเป็นเครื่องนี้เลยนะคะ Philips Airfryer ค่ะหม้อทอดอากาศค่ะ ซึ่งสามารถทำให้เราทอดหรือย่างอาหารนะคะ ได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วกดเท่านั้นเองล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำมันลงไปในอาหารค่ะ และก็สามารถที่จะรีดน้ำมันออกจากอาหารของเราได้อีกด้วยนะคะ ฟังอย่างนี้แล้วแบบโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมากๆเลยนะคะ หลายๆคนอยากรู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เรารีบไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ สำหรับเซตเบนโตะคอหมูย่างของเรานะคะ เราจะนำคอหมูย่างมาหมักแบบง่ายๆค่ะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะคะ แล้วก็โขลกส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ หมักทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ หน้าตาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของเราค่ะ ก็คือการนำไปย่างค่ะ ด้วยเครื่อง Philips Airfryer หม้อทอดอากาศนะคะ การใช้งานง่ายๆค่ะ เพียงแค่ตั้งเวลาและอุณหภูมิค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กด Start แล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะต้องใช้เวลาหรืออุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เราจะใช้โหมด Cook Present นะคะ ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งไก่ปลาเนื้อนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำเมนูคอหมูย่างกันนะคะ มิ้นจะเลือกใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ตั้งเวลาประมาณสัก สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ จากนั้นค่ะกดปุ่ม Start แล้วก็ให้เครื่องทำงาน เพียงเท่านี้เองละค่ะ อีกแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะได้คอหมูย่างหอมนุ่มกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ระหว่างที่เรากำลังรอคอหมูย่างอยู่ค่ะ มิ้นจะมาทำในส่วนของข้าวนะคะ เพื่อที่จะมาปั้นเป็นตัวตุ๊กตากันค่ะ เราก็จะแบ่งข้าวนะคะ ออกเป็นสามส่วนค่ะ ก็จะมีส่วนนี้นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่เยอะที่สุดนะคะ เราจะทำเป็นส่วนหัวค่ะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนตัวนะคะ เราจะเอาข้าวค่ะ ผสมกับสีชมพูนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายค่ะ เราจะใช้นิดเดียวนะคะ เราจะเอาข้าวมาผสมกับไข่แดงค่ะ ก็จะได้เป็นสีเหลืองนะคะ เราจะนำมาทำเป็นบริเวณปากของตัวตุ๊กตากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำตัวตุ๊กตากันค่ะ ซึ่งหน้าตาเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ส่วนตัวข้าวสีขาวค่ะ มาวางบนพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวสีชมพูอันนี้ค่ะ มาทำเป็นตัวนะคะ ก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ สุดท้ายค่ะ ส่วนที่สามนะคะ จะเป็นตัวปากของเขานะคะ แล้วก็จะปั้นเป็นก้อนวงรีเล็กๆนะคะ และเดี๋ยวเราเอาทั้งหมดมาต่อรวมกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าของตัวเป็ดชมพูแล้วก็เป็ดฟ้ากันค่ะ มินจะใช้เป็นตัวสาหร่ายนะคะ เอามากดค่ะ ด้วยที่กดแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นลูกตาของเขาค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวปากนะคะ ที่เมื่อกี้เราปั้นกันไว้ค่ะ มาแปะนะคะ ทั้งสองอันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราอาจจะหาอุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับที่จะเป็นตัวตกแต่งให้กับเป็ดทั้งสองตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมินได้ตัวตุ๊กตาเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวตุ๊กตาอันนี้นะคะ ใส่ลงไปในกล่องข้าวของเราค่ะ แล้วก็ช่องว่างที่เหลือนะคะ เราจะตกแต่งค่ะด้วยผักแล้วก็ของตกแต่งของเราทั้งหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คอหมูย่างของเราค่ะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นกันค่ะ และตอนนี้นะคะ มินได้คอหมูย่างหอมๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ค่ะ ไปใส่ในถ้วยกันค่ะ และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูเซตเบนโตะคอหมูย่างค่ะ